บัดนี้เป็นครั้งที่ แปดสิบหนึ่ง ตรงกับวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเก้า มกราคม หกเก้า ข้าพเจ้านายนวรัตน์ พุ่มมณี ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุอัตถคันจันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมกทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิกาลตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรัตเทจคาเมตลุวนะคหานิเคหวัตุมหิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทละวิสเมยขคันทปนาคาทิตันตาสนิเกยังมุลิวะ ละจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถหัตตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตตวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินาง ปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตตวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตตวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะ ภิกขุสังกัญจะอัตโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตตะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหรติอปิลวัตุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัญญายันโนนะมะยัมปิเยนะภควาเตโนปสังกเมยามะปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยะตาปินามะภรวาปุติโส สัมมันทิตังวาปาหังปัสสาเลยะปัสสาลิตังวาปาหังสมินชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเอเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปตุละหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัตตังสุเอกมันตังทิตะโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิมหาสมโย ภาวนาสมิงเทวกายาสมากตาอาคตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิยาเยวะ อปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตตะภิกขโวธัมมะ สมาทหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกมะกังสุ สารทีวะเนตานิคเหตวะอินทริยานิลักขันติปันติตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเจตวะคีลังเจตวะปริคังอินทคีลังโอหัจจะมาเมชาเตจารันติสุทธวิมาลา จักขุมัตตาปิคันตา สุสูนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคามิสันติอปายะภูมิงปหายะ มานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขอภควาภิกขุอมันเตสเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุ เทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะเยปิเตภิกขเวเอเหสุอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปะละมาเยวะ เทวตาสนิปติตาอเหสงเสยะทาปิไมหังเอตหิเยปิเตภิกขเวอภิสติ อนาคตมัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมายวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยตาปิไมหังเอตหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ กิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาตสาธุกังมนสิโลกาถาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจันโสสงภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุสกัสสามิยัตถาภุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขปลังปฏิตตาสมาหิตาปุถุสิหวาสลินา โลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธา วิปัสสนมนาวิลาปิโยพัญญสเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตอมันตยิสตาสาวเกสาสเนระเต เทวกยาอภิกันตาเตวิชานาตภิกขโวเตจะอัตตปมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุละหุยานังอมนุสานะทัสสนังอเปเกสตมัทสุง สาสังอัทสนลิงอสตังเอเก สหัสนังอมนุสานมัทสุงอเปเกนันตมัตตคงทิสาสภาอุภาละหุง ตัญจสพังอภิญญายะวาวกิตวานัจจคุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาตภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิกิรหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยขากุมา กาปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมธัมมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชสหัสสาเหมวตายขานานัตตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตากิลาติสหัสสายขานานัตตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรัสสหัสสายขานานัตตวนิโน อิติมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชาขีโกเวปุลสะนิเวสนังพิโยนังสตสหัสสังยคานังปยิรุปาสติกุมพิโลราชาขีโกโสปะคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกมงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพัฒนังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกมงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจจิมันตทิสังราชาวิรุโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหโวอินทนามามหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกมงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกมงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตาลโตทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตลังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัตทัลละมนาอัตังสุวเนกปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสทา มายากูเรนตุเวเรนตุเอภูจาวิภูโตสหจันทโนกามเสโตจะ กินโนมันดุนิมันดุจะปนาโตโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเตวะเต็มพลูสุริยวัจสาเอเตจันเยจาราชโนคันทปาสหราจูภิโมทมนาอภิกมงภิกขุนังสมิติงวนัง อัตถคูนภาษาสาคาเวสาลาสหตชกากัมพลสัตลาอาคูปายคาสหยาติภิ ยามุนาทัตตลถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชา ปักขิวิสุทธจักขูเวหายะสาเตวนะปัจ จปตา จิตตาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันหาหิวจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโลวสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาลาโทนมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสนหิตวาภลิงเสนังลาหุปัตตมุปาคมุงสมโยธานิพทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตตาขมงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตสัทธากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนตุจะเทวาสหารีจะอสมาจะทุเวยมา จันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขตานิปุรกิตวาอาคูมันทวลาหกาวะโสนังวาสโวเสโตสักโกปะ ขะปุลินทโตทะเสเตทัตถากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอัตคุสหภูเทวาชลามขิสิขาริวะอริตกาจโรชาจะอุมาปุปานิพาสิโน วารุณาสหธรรมจะอจุตตจะอเนจกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวัสวะเนสิโน ทะเสเตสัทธากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามานุสามานุสุตตมากิตตาปัตุสิกาอาคูอาคูมโนปัตุสิกาอัตคุหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตสัทธากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากาลุมหาอรุณาอาคูเวขนาสาสหะ โอทาตะไคหาปาเมาขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหารกชามิสกาจยสัสสิโน ทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตสรธากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากันตกะ จยสัสสิโนสัมพิตรา รามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมานะลาติโนอาคุอัตคุปาลนิมิตตาทะเสเตสัทธากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัตเตเตเทวานิกายาสเพนานัตตวนิโนนามันวะเยนะอาคันชงเยจันเยสัตติสาสหะปวุฒชาติมัคคีลังโอคตินนมนาสาวังทะเขโมคะตรังนาคังตันทังวะอสิตาติตัง สุภัมมาปรมัตโตจาปุตตาอิติมโตสหสนังกุมารโรติโสจาโสปะคะสมิติงวนังสหสพัมมโลกานังมหาพัมมาพิจิตติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสระอาคุปเจกวาสวัตติโน เตสัญจะมัจโตอาคาหริโตปริวาริโตเตจะสะเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมะเกมาละเสนาอภิกัมมิปันสกนาสะมันทิยัง เอถะคันธาพันธะลาเกนะปันธมัตตุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจินตะโกตินังอิติตตะมหาเสโนกันหะเสนังอเปยสิปนินาตละมหัจจะสลังกตวานะเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัตตุทาวัตติสังกุตโตอัสยังวัสเสตัญจสพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสสเนละเต มาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปมากลงสตวาพุทธศาสาสนังวีตาลคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตะสังฆามาพยาติตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาเต